สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง Operation Camouflage นะครับหรือปฏิบัติการพรางตัวนะครับในสงครามโลกครั้งที่ 2 แน่นอนนะครับว่าความเป็นมาของ Operation Camouflage เนี่ยมันมีที่มาหลังจากที่ Pearl Harbor นะครับได้ถูกโจมตีจากกองทัพญี่ปุ่น แบบเซอร์ไพรส์นะครับแบบไม่ทันรู้ตัวเนี่ยทำให้ตอนนั้นเนี่ยทางบริษัท Lockheed นะครับซึ่งเป็นบริษัทผลิตอาวุธรายใหญ่ของอเมริกาเนี่ย ได้รับคำสั่งให้ทำการผลิตและเตรียมนำเครื่องบินสู้รบทั้งหมดที่มีนะครับ บินขึ้นไปเพื่อป้องกันการโจมตีตามตำแหน่งต่างๆตามจุดยุทธศาสตร์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับจากกองทัพญี่ปุ่นที่จะบุกเข้ามา รวมไปถึงใช้ในภารกิจการลาดตระเวนและปกป้องพื้นที่ต่างๆที่คาดว่าจะเป็นจุดสำคัญในการโจมตีของกองทัพญี่ปุ่นนะครับเพื่อไม่ให้ซ้ำรอยแบบเพิร์ลฮาร์เบอร์ ในเวลาต่อมานะครับทางบริษัท Lockheed เนี่ยก็ได้รับการป้องกันจากกองทัพอเมริกานะครับด้วยการสร้างป้อมปราการต่างๆเนื่องจากบริษัท Lockheed เนี่ยเป็นบริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัทหัวใจหลักในการผลิตเทคโนโลยีต่างๆรวมไปถึงอาวุธยุทโธปกรณ์สำหรับกองทัพสหรัฐอเมริกาในเวลานั้นนะครับ เพื่อให้ แหล่งการผลิตอาวุธของ Lockheed เนี่ยยังสามารถดำเนินต่อไปได้เนี่ยทำให้ต้องมีการวางแผนเพื่ออำพรางนะครับพื้นที่ผลิตอาวุธสำคัญต่างๆโดยจะเป็นการพรางตัวในพื้นที่การผลิตอาวุธนะครับให้ดูเหมือนเป็นเพียงชนบทธรรมดาที่ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับแผนการดังกล่าวเนี่ยได้ถูกต่อยอดมาจากแผนการที่ประสบผลสำเร็จของกองทัพอังกฤษที่เคยใช้มาแล้วนะครับโดยแผนการ Operation Camouflage เนี่ยได้ถูกนำมาใช้อำพรางแหล่งผลิตอาวุธของ Lockheed นั่นเอง เช่นการอำพรางบริเวณทดสอบเครื่องบินทดสอบสนามบินนะครับหรือบริเวณผลิตอาวุธของกองทัพ ไม่ว่าจะเป็นของบริษัท Lockheed หรือเป็นการอำพรางสนามบินของกองทัพอากาศ ที่ตั้งในพื้นที่ ใกล้เคียงเพิร์ลฮาร์เบอร์นะครับซึ่งอาจจะถูกโจมตีจากญี่ปุ่นได้ทุกเมื่อ แผนการ Operation Camouflage เนี่ยได้ใช้บุคคลจากหลายอาชีพนะครับไม่ได้ใช้เพียงทหารก็จะมีวิศวกรของกองทัพนะครับรวมไปถึงศิลปินนักวาดภาพนักออกแบบรวมไปถึงได้รับความร่วมมือจากสตูดิโอภาพยนตร์อย่างดิสนีย์นะครับ Paramount และก็ 20th Century Fox อีกด้วย แผนการอำพรางหรือ Operation Camouflage นะครับมีการดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับอย่างแรกเนี่ยมีการอำพรางนะครับพื้นที่สนามบินและที่จอดรถ โดยเป็นการอำพรางแบบทาสีตกแต่งใหม่นะครับให้ดูเหมือนเป็นทุ่งหญ้าธรรมดาแล้วก็ตัวโรงงานเนี่ยครับถูกตกแต่งให้เหมือนฟาร์มหรือสถานที่เลี้ยงไก่ รวมไปถึงการนำต้นไม้ปลอมเนี่ยมาตกแต่งให้ดูเหมือนว่าเป็นสถานที่ธรรมดาเป็นฟาร์มธรรมดานั่นเองนะครับ หลังจากที่ได้ตกแต่งทาสีสถานที่ต่างๆแล้วเนี่ยก็ได้มีการทดสอบนะครับโดยใช้หน่วยบินลาดตระเวนเนี่ยเพื่อลองทดสอบดูว่าพื้นที่ดังกล่าวเมื่อมองจากข้างบนฟ้าแล้วเนี่ยจะยังคงสามารถตรวจพบได้ว่าเป็นโรงงานผลิตอาวุธได้หรือไม่นะครับผลที่ได้ก็คือฝูงบินลาดตระเวนเนี่ยต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าภายหลังจากปฏิบัติการอำพรางแล้วเนี่ยเมื่อมองจากที่สูงนะครับจะไม่พบสิ่งก่อสร้างใดๆที่ดูเหมือนแหล่งผลิตอาวุธหรือจุดยุทธศาสตร์ในทางทหารเลยในทางกลับกันนะครับหน่วยบินลาดตระเวนทั้งหมดก็บอกว่ามันดูเหมือนฟาร์มธรรมดาทั่วไปตามชนบทมากๆเลยถ้าดูจากข้างบนนะครับแล้วก็ได้มีการวางระบบอุโมงค์ใต้ดินนะครับให้ พนักงานของบริษัท Lockheed เนี่ยสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้เหมือนเดิมโดยติดตั้งระบบระบายอากาศเพื่อให้สามารถใช้ชีวิตใต้ดินตามปกติได้นะครับที่สำคัญเนี่ยการผลิตอาวุธก็สามารถดำเนินการต่อไปได้ภายใต้ปฏิบัติการอำพรางนี้เองนะครับจะเห็นได้นะครับว่า Operation Camouflage เนี่ยเป็นอีกปฏิบัติการหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าในยามสงครามนะครับทุกศาสตร์ความรู้เนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้เป็นอย่างดีนะครับถึงแม้จะเป็นในทางด้านศิลปะการถ่ายภาพยนตร์เนี่ยก็สามารถช่วยให้แหล่งผลิตอาวุธ หรือ Lockheed เนี่ย ปลอดภัยจากการถูกโจมตีได้นั่นเองนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าในยามสงครามเนี่ย ใช้ทหารอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องใช้ประชาชนด้วยนั่นเองเอาละครับก็เจอกันใหม่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ